สั่นมันเด้เฮ้ยเห็นนั้นบ่
สันมันเนาะสันมันเฮาปิ้งข้าวโพดนั้นหมดเท่าเลยละ
อ๋อปิ้งปิ้งปิ้งขนาดเจ้าแอร์เป็นวัดก็ยังได้กึดเลยนะ
เลยเนี่ยเราคือแซ่บ
หอมคักอะลี
ไม่ชอบพี่โน้ยัง
เจียเพบ่จับเจียเพมาบ่
มันจำเลยเนาะ
เดิดกาม
ข้างแบ่งลองลองนะ
กับคือซีเมนต์มาคือกัน
แซ่บบ่
มาทุกคน
ไปนะบ่ครบจะคนเนี่ย
กลางด่านผู้ได้ตาม อะไรเขาว่าแล้วถ้าเปิด
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน สบายดีตอนดึกทุกคนเอ้ยมะม่อนมาแล้ว
หมาน
หาก็มาแต่ด่าน
หมานสีฟาดมาบ้างไหม
สิเลย
ฝันว่าฝันบ้านบ่
หอยลาเฮลา
โอ้ยลาย
เอาละเห็นแล้วนะ
แต่อีลายจัง
หน้าเฮาในแม่ถ้านั่นน่ะโพะเลยนะแม่นะก็เป็นนะ
ทาอยู่ตั้งแต่เว้น
พ่อหูจักเชย
ฮะ
โอ้ย อันนี้เครื่องท้องมัน
อยู่นั่นน่ะ ปาด
โอ้เอาเครื่องทองมาก่อนละ
ว้าเด้อ
เออ
อันนี้ขามันนี่
ปาดโต
เขาอยู่ได้สิเฮ้ย
ลึกแท้เอ๊ะ
อันนี้ขามันนี่กัน
ผ่านชินเด้กินอิ่มปองอ่ะ
พัดชินกินน้ำกันก็อิ่มแล้วเฮ้อขาหลังขานึงซ้ำนี้แหละกับซีนอันนั้นมัน
กินข้าวกินกินข้าวโพดบ่เฮ้ย
อืม
ผ่านชินก็เข้ามาพร้อมกันบ่
เขามาแล้วทำอิฐเพิ่นจะนอนฮะเอาซีนมาป้าเฮ้อเอาเฮามาเอ็ดแห้ง
โอ้โตสั่นมันเด้เฮ้ยเห็นนั้นบ่
สันมันเนาะสันมันเฮาปิ้งข้าวโพดนั้นหมดเท่าเลยละนี่
ปาดโต
ได้แต่ท่านจะเฮ้ยคันปิ้งเฮ้ยไอ้ปิ้งกี่บ่ไหมก็จุสั่นมัน
อืม
ถ้ามีนะเอ้ย
เอ็ดยางจะน้อยนะน้ำตกนะบอกไปลึกใช่ไหมเฮ้ยน้ำตกว่าเลย
พอจูเฮ้ย
มาจุเอา
หอมอยู่ในนู้นเลยมันฮะน่ากินนะ
บ่คุยได้
ปา
บ่มานกุยตัวนี้บ่คุย
โอ้ยเนาะ มันยากเน้นมันเฮ้ย
ตบเอิกตบเอิงปังนึง
อืม
อ๋อต้อง
ปาดโตหมูป้า
ฮะเด็ดฟาน
ฟานมอนได้นะ
ไปเด้อ
คือเฮลตายแล้วเฮ้ย
อืมจะเป็นโหนเด้เนาะหนังมันคักเลยนะ
โอ้ยกุยปะนะแต่เอาคูดคักกว่านะ
ดู
ตัวเอามอนโลดิเฮ้ย
สิเด้อเฮ้ยขาเลอจงคืออันนั้นเชฟเปอร์นะ
บ่ได้ขายนะ มันมีข้อกันซ้ำนี่นะ
เจอของพ่อปะ
ขายอยู่ได้เนาะ
เชฟเปอร์เซโน
หนังมันเนาะพอ
เออ
เซฟเปอร์มัน
เอาเขาเยอะปะ
จะเลยมาความด้วยนี่นะ
เยอะแล้ว
เขาจะขึ้นมามาเลย
บ่แล้วถ้าเราเฮิรนกันบ่เท่เนาะ
ฝาลงนำมันนะ
ถ้าแต่ที่ก็ได้
น้อย
บ่ว่าได้จะโพ
บีมันก็
ตับเอาสิปิ้งก็พอ
เออ
บีมันเชื่อเจ้าได้บีมัน
เด้อเด้อบีมาเด้อ
บีบักใหญ่นึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นมันอันนั้นแล้ววะ
บาดเอา บีปะเด้อเด้อเด้อพอเด้อเด้อ
คือแต่ตามมือไปบุญธาตุทุ
เด้อเด้อเด้อ บีมาเด้อ
ตีนนะกูเท่านั้น
แห้วบ่
มันยากที่ไปกาตีนพระเจ้าคาดคาโลอยู่
กัดพิษเนาะ
โอ้ยมอนหมานได้เลยนี่พลังมันพอปี
อ้อมือเดียวน้องมามอนอ้อมือเช้านี่
มาซิ
มามอนนะตื่นตั้งแต่เช้าเช้าผู้เต็มเครื่องเอาไปตั้งแต่เช้าพัดหมานเชย
โอ้ย เอาปิ้งมาตำพอ
คันแม่นพยายามเอาแต่แต่มื้อเช้านั้นได้อันนี้ไป
เออ ยาวจุ่มเฮ
มีจานเนาะ
ล่อดงเมยล่อแล้วจังได้ว่านไปเชื่อเหียว
เนาะเอาเสื้อถ้วย หยิบไปซิ
แปลงไม่เจียว
อืม
แกงได้วะหยิบพอ
อืม
ว้าวบีจังกับ
ย่อมไหลเอามึงนี่นะ
ล้างรถขมเนี่ยมันไปกินเนี่ย
ใส่มันบ่
อืมบีมันเฮเชื่อนะเบิ้งเหลืองเติม
เอาก็เลยจะ นะเอามืออื่นจะขอกิน
อืม
ตับมันได้สมอน
ตับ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 
อ๋อเอาถืออิ่มแล้วนะมันจะโตกินแล้วนะ
ตามก็ได้ครับ
หมูปิ้งเมิดได้สปอคันมอนปิ้งเลย
อืมกินพอกินได้
ขั้นอัน ขั้นจะปิ้งอ่ะนะจงไว้ตอนนึงเด้อคันมันปิ้งสุกๆอะนะ
เออ
กะปิได้ดิแม่ดิแม่กินบ่
เออตับมันเนาะ
ตามนี้แล้วกิน
แม่กินมาบ่
ปลากินเลิกกินไปแล้วด้อมเมื่อด้อนพอ
อ่ะเอาเป็น เนื้ออ่อนเนื้ออ่อนเลยเนื้อปิ้งก่อนโอ้
เฮ็ดถึงตัว
พี่เด้อมันอันนี้นะ
พอก็จะบอกไปเล่นมาขลังมันนี่มาขลังมัน
พี่เด้อมันอันนี้มันขลำมัน
เนาะ
มาขลัง
มาขลำ
บ่ได้มาหัวใจ
ตัวนั้นมาหัวใจตัวนี้
โอ้ได้ตัวนี้ได้พอเออปิ้งมาขลัง
ตัวนั้นมาทอน
มันกำลัง
เบิ่งม้างก็บันนี้ม้างแบ่งให้เขาก็
มาขลำ โอ้พอแล้วอ่อนมาเลยทุกคนเลย
ขลำ เอาเฮ้ยชิเดออย่าเอาไปไว้ตู้เย็นนะนะไว้นี้เลย
อืมขานั้นตัดไว้รถ
อ่ะเอาพออ่อนแล้วใช้คัน
ตัดมกเอารถ
มอดอิ่มเลยนะมอดแล้วเอาผีมาพอ
ม่อนหากะมานตั้งแต่อยูรุหากะมานเดี๋ยวนี้เนาะ
พอดีเนาะเมิร์ดเนาะปิ้งมาสำนี้เนาะพ่อพอ
มันคือมาเฮาเนาะ
ได้เคยหนาวปะหวานเขาซื้อข้าวยาวมีเด้
เอาไว้ให้ตะเปอร์อันนี้นะตะเปอร์มันคาฟักเลย
เชฟทอนเชฟทอนนี่ล่ะ
ครับโคตรครับ
ตาเครื่องเพื่อ
ไม่ได้สำนีก็
เอาขาอันเครื่องนุ้งแล้วเท่ามีได้
นะประเดี๋ยวอีบ่แล้วมาเอ็ดโก้เลย
เออ
ใกล้เข้ามาเลยมื้อนั้น
อันนี้ก็ฟาดลงก้อนมันจะได้กินสด
เอาคือว่าได้ใกล้ไปทีเฮ้ย
หมดแล้วเอาหายิ่งใกล้มากแล้วก็ฟาดลงน้ำกัน
เอามันก็เน่าเลยเฮ้ย
ฟาดเอาน้ำคือตู้เย็นวะฟาดลงก็เสิร์ฟถังน้ำแข็ง
เมิดเทอร์มอนเมิดเท่าไรนะมินกินมากินยวดเฮีย
ๆ ฟาดยอดบ่ ยังเลยแต่กระดูก
ไปกินก้นมันมื้อ
โอ้โห
นี่ที่มือบะทอนผสมของการแห้งโน่ค่ะคือคือเดือมันนะนะ
โอ้ นี่แหละแซ่บที่เด็ดเลยนี่
ตับ
มงมงกันบีมันเนี่ย
ตับ
เหลือเติมความพีแล้ว
ซอยจุฟันอันนี้ทุกคนเลย
อืม
ซอยจุตัวเก่งไงสบายดีทุกคน
ดีแล้วบ่บ่สบายนะสงสัยเลยนอนอันหูดังจะ
เริ่มเริ่มสบายดีเลย
เอาหูดังจำหูดังกับสาวเอแล้วติดน้ำกันน่ะ
มา ยันแมนยังไง
เกิดมากูดังกันจนฟอกเงี้ย
ปลามอนจนหมุนทีนี้เฮ้ย
อืม
กัดวะ
มันคาดนะคาดตีนเอาเลยมันกัดมันดิตีนที่เจ้า
มันอันนั้น ใส่น้ำตาลจักหน่อย
โอ้ตีหลัง
เพิ่มความหวานก็บ่เสื้อลายไปแล้ว
ลูกกี้
เพื่อแม่
ว่าอะไรเอา
เอาเข้าให้เออเอาไปนอนแล้วมาโหย
เอาส้นยางไว้ไหมนี่
จะเข้าแห้งว่าสิ
ฟาดมาเอา
สีทำการปิ้งย่างก่อนทุกคนเอ้ย
เอาเนี่ยเลยโอ้โห
โอ้จมอยู่เด้พอดี
มะม่อนกา
เอาไปดิ
พอดี
มาแล้วกะ
มอน
น้ำก็ถูก
สีแบ่งทุกคนเอ้ย
แบ่งเฮิน
ผู้เคยได้อยู่ได้กินน้ำกัน
อืมผ่านบุญ
ในผ่านสองสามคนทุกคนเอ้ยผ่านหำผ่าน
ส่งข้าวก่อน
ผ่านบุญแล้วกะ ผ่านพี่เดือว่าผ่านหมานเนาะ
เอาไว้เสียนี่นะ
แล้วกะบ่าวผู้ไทยทุกคนปู่ผู้ไทยสิแบ่งคือผู้ละ
ประมาณ
พอได้ปิ้งพอได้พี่เดือจังนิดจังน้อยทุกคน มันได้โตบ่เยอะไปเลยนะมาสินนี้ได้ขานึงแล้วก็ซีนมันได้เติบเพราะว่าไปเฮ็ดโคน้ำกัน
หอมด้วย ได้แต่โบ้เนาะ
โอ้โหเริ่มเลย
หึ
เมื่อแต่ท่าผ่านสินนี่แหล้วมันจะขำนี่คณะมาแต่เว้นนี่
มันฉินไปหาเลาะดงวะ
ตามแก้วตับเอาพอ
แปดนาทีร้อยปลายได้ไหมนะ
อืม
ฮะ
แล้วตำเจียว
แปดนาทีร้อยปลาย
เอาซะแล้ว
ร้อยสิบแปด
เจียวได้เจียวตำ
เด้เอาบีเชื่อให้
ตับเสื้อตับอะไรวะพอเสื้อตับอะไร
เดี๋ยว
แล้วระบุซ่าน
ย่างนะ
อ่ะตีนมันเอาขามันม้างขามัน
เอาขาม้างขานึงเลยบ่
ม้างขาหนึ่งครับ
อืม
เอาโกด โอ๊ยกินนู่นี่กันเนาะ
เงาเอ็นยังอยู่ไหนเห็นตู้
เจ็บปะเฮล
เห็นไหม
ปะโตมันก็กึด
โหมไปเฮ้อเด้อ
เออ
ตัวอัดคลิป
อืมเดี๋ยวคนเอ้ย
หอมแล้วเออผู้ดังไปได้กึดแล้ว
ปิ้งปิ้งปิ้งขนาดเจ้าแอร์เป็นวัดก็ยังได้กึดเลยนะ
เลยเนี่ยเราคือแซ่บเลย
หอมคักอะลี
ไม่เขาพี่โน้ยางขนาดพุ่งกระเตะจะเบิ่งเอา เป็นเป็นอยู่ให้กลางเดินนั่นเลยเฮ้ย
เลย
เออ
เขาจะขึ้นเลยเขามันแดดมันแดดพวกมันอยู่กับบ่ได้
อันอันนี้เนี่ยบริแบ่งบ่เฮ้ย
แต่จึงเอา
แบ่งแต่ชิ้นมันระยะเนาะ
บ่เอาเข้าไว้รถแบ่งแบ่งแต่ซีนแบ่งแบ่งแต่นี้
บ่แบ่งยักษ์พวกปาก พวกกันเครื่องในเลย
แบ่งซีนขามานี่
เออ
เออเขานี่
พอได้ปิ้งพอได้นั้นทุกคนเลย
พอได้ข้าวทุกคน
พอได้ยากเลย
พอได้ข้าว
อืม
เพราะว่าอันเขาเจ้าได้เขาเจ้าก็แบ่งมาเฮ้อนะตอนหนึ่งสองตอนก็กินน้ำกัน
เราไป
จากปูร้านกับจากอ้อด่านแล้วหรือย่างบ่เออย่างอยู่เฮ้ย
เห็นอยู่ปะเอาพืชเห็นแล้วทาย
หรือว่าอ้อมื้อนี้ได้บ่
แม่พอหายพวกนี้เนี่ย
หรือบ่เทก็อ้อไห้บ่มื้อนี้นะย่างเพ้อสิอยู่หื้นนั่นเนาะ
บ่มีดอกแต่ว่า
บ่มีใช่ปะตู้เย็น
ไม่เห็นเขาบ่ได้เปิดฟัง
เออยันแม่นแหละยันบ่เทว่าอันเว้าอยู่อ้อด่านว่ะ
เอานอนได้
อืม
โอ้ซอกแม่นเข้าไปหาตำหลังเธอช่ว่างแล้วไม่ได้กินเลย
อืม
เอาเข้ามา หาบไดิบ่เขาได้บ่ได้สิของมันมีออนเพิ่มมีออนเลย
อืม สำเร็จเนื้อแบ่งก่อนทุกคนเอ้ยแล้วก็โซนนั้นมันปิ้งกินแรง
โอ้เต็ดปิ้งเลยเลยนะ
อันนี้เครื่องทองมันก็ยังลายมัน
อบเอาตัวนี้มานะเอาไปอบยิงอยู่ไฮมืออื่นตัวนี้นะ
เว้าแล้วน้อยมัน
บ่พอ
แล้วน้อยบ่บ่
เอาอบไปอยู่ไฮมืออื่น
บ่ท่าบ่วะบ่ได้แล้ว
เออได้แหละ
เละๆตลอด
ได้แล้ว
ได้แหละ
สาวละน้อยผัดว่าเฮ้ยท่าบ่ม่อนมาก่อนวะเพิ่นเพิ่นมื้อก่อนมื้ออื่นผู้ใดเพิ่นจังได้กินแต่ว่าเพิ่นนี่บ่กินนะเพิ่นบ่กินอันนี้ทุกคนเอ้ยซีนอันนี้นะ
ขมไว้พอ
มามามากินข้าวแรงเบล
เออ มาแต่งนี่พอ
เจ้า
เอ็ดเป็นพูดเป็นพูด
ลืมเลยแหละไม้ผมไม่รู้คือน้อยก็ต้อง
โหมัน อันนี้นะ เครื่องในมันนี่นะนะเนาะเอาไว้เครื่องในมันนะ
อันน่ะเอาไว้กินแล้ว
นั่นน่ะ
นี่เป็นเฮ็ด
มือเราบ่รอดไปถ้ากินข้าวบ่
ถ้าเก็บแล้วกุยได้มันดีได้ได้พอเนาะเอาตับมันมาเสิร์ฟซุปแล้วตับมันเสิร์ฟแก้วนี่นะพริกแล้วพอดึงขึ้นมากับพริกไปมากๆพอสบายหรือนั่น
กลางก็
ปีนขึ้นมามันมีซุปเหมือนนะ
เลือดเทแล้วว่าเขาใส่ได้
อย่าล้ม
มัน
ว่าเสียงเปิ้ล
พอบ่แม่นบ่มาเงี้ยโหโหมันจงมาอยู่ไปตกอบอยู่หายฮะ
อ่าว่ามันน้อยโพด
มาแล้วจบ
กลาง
มันยังตับมันยังตับเลย
ตามอยู่รุมพุ่นเนาะนั่นน่ะ
เด้เรียบร้อยป่ะเดี๋ยว
ผู้ละเล็กผู้ละน้อยหั้นได้ทุกคน
โอ้ได้พูดหนึ่งห้าสิบผมจักทุกคน
ตัวนี้น้อยๆนะ
โอเค
อืม
ตัวนี้น้อย
เอาก็เอาไส้เอาไม่ซื้อมันก็ได้
บ่เอาตัวนี้เจอตัวนี้หลายนะ
บ่เสื้ออย่าใช้มันอันแรกเพิ่มมดเอาแต่สีมันพวกนี้นะ
โตบ่
ตัวนี้น้อยกว่าเอง
ซ้ำเดียวหมดละ
ไปข่าวเอาห้าวไม่ลง
หลายคนทุกคน
บัดบางทีเห็นเขาเจ้าได้เขาเจ้าก็แบ่งให้ผู้ละเล็กละน้อยคือซีเมนต์กันเนาะ
พอตรงค่า
มันก็บ่ได้เว้าน้อยได้พี่เอ้ยหลายเต็มหลาย
พอกิน
เออมันโคโค่จะหนึ่ง
พอโคแล้วสีมันจะเบิดเอา
ก็แม่ปั้นเตละซีเมน
หาแบกซะสีจะเบิดเอา
ไข่ใหม่ลงกินจิโน่
อืม
ข้าไม่กิน
ไม่ตับหลายแบบนี้สองต้อนพอตับมันนะครับ
เราไปเอาลงเพื่อคำ
มันคือสาวพัน
หมู่แล้วลงคือมันอัดคลิป
เอาสิถ่ายคลิป
เอาไปย้ายนะครับ
เอาไปเรื่อยมาสัก
ที่เราถุน
เอาไปเรื่อยประมาณก็
ยายจะรถยายจะรถตอนตอนตอนเลยนะเดี๋ยวนะ
ไปไปเฮอบ่มาไปคนสิเอาไปเฮอเขาเจ้าก่อนเออ ได้ชิ้นหมาจอกมาเฮอหมานหมาจอกอันนี้นะเฮอเม่เพิ่นประมาณเพิ่นอันเอาไปอาบน้ำ
เออ เออ
พอได้ข้าวเดียว
ใจ
พอได้ปิ้งพอได้โคไป
จอกคือแหวบ่
เออถือแฮวถึงได้นะทันฉันก็บ่ได้ซ้ำมันถือแฮวอืมบ่มีผู้อยู่จักคนมื้อนี้นะในผ่านเพิ่นก็ไปให้
อืม
เอาไว้เฮอะไม่เท่าเพิ่น
อืมอืมขอหมกขอบจือเด้อได้ละ
<laughs> พอได้กินได้ปิ้ง
อืม อืม
จักปิ้งจักโคเฮ็ดกระดูกมันแด่นั่นหน่อยหนึ่ง
มื้ออื่นพุ่นละเจอก็เอาไปกินแต่หายพุ่นละ
พูละหน่อย อืม ไป เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปหายไป
เพิ่นไปหายละ
ไปมักอ้วน เดี๋ยวลงไปเฮอผ่านบุญผู้ร้านผู้ผู้ไทยนี่ เพิ่นอันนั้น เพิ่นนอนให้ทุกคนเอ้ย
พอตัวมันซุกไม่ย่างมันต้มพอได้พอแล้ว
มือผู้อยู่เลยนะ เพิ่นก็ไปเวไปการเดี๋ยวเสียวลงมาเฮอผ่านผ่านบุญว่าเราสิอยู่เฮินอยู่บ่เปิดได้อยู่บ่กระเจรถบ่ม่อน บ่อืมมานี่กาบ่อยู่อีแล้วถ้าผ่านก็ ยังเหลือแต่เม่พุ่นนี่กะ
สบายดี
อ่ะ
เออ
เอาไว้โค พอได้โคได้คาบหนึง
ขอบใจหลายๆเด้ออืม
พอได้ชงข้าวเดียว
เออขอบใจขอบใจอันบุญเพิ่นไปแล้วเก็บเงิน
เออ อืม
เงินค่าท่าน
เป็นหัวหน้าหน่วยบ่เด้อเลย
เออ หัวหน้าน้อยอืมศีลนะ
ซีนมาเจาะ
ใจหลายเด้อขอบใจขอบใจ
เออ ไป ไปต่อบัดเฮ้อพูละถงพูละถงพูละน้อย
ข้าวแล้วขอบใจขอบใจ
เออ มาแล้วแม่
ถือได้
เพราะว่าไปกินนี่บ่เห็นเพิ่น
ตัวนึงน่ะรูดจักมันยักษ์แค่นั้นตัวนึงเห็นแต่เลิศกาม
มากินข้าวนำกัน
ข้างแบ่งลองลองนะ
จักคือซีเมนต์มาคือกัน
แซ่บบ่
ลองทุกคน
ไปนะบ่ครบจะคนในผ่านเห็นแต่แม่
กลางได้เขาเอ็ดตามว่างบางเพ
เอาโจ้
ไปป่ามาเลยมั้ง
อืม
มันเตะได้สามล้างแต่ว่ายักษ์
ตุ้ยเพลงคมอยู่แล้ว
ลองมึงดู
นะตัวนึงสองล้างมัน
ตุ้ยเพลงคมอยู่
แม่นบ่เพลง
ยักษ์ชื่อมันนะแต่ว่าตัวนึงมันรูดเห็นแตะโหนกับเลิศเขามัน
อื ม
กินข้าวนำกัน
พยายามสามมือ
เป็นไง
พอเอ็ดห้าสามเอ็ดห้ามือ
สุกแล้วตับมันนะพอแห้งบ่
ย่างอยู่ก็มีอยู่
อืม
ยังอยู่ได้กินแม่วาน
แจวมัน
ครับ
เอามาแม่กิน
ผมอยู่
เอาซิมดูนะ
ข้าวนำกันกินแล้วบ่
ไม่ได้กุยมาเลยเลยตัวนี้นะ
นี่เดี๋ยวกูป้อยำน่ะปลาจุดบลูบลู ชุกแล้วให้ตับ
ยังขาหนึ่งหน้าขามันก็
อืม
อย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
ในคุณก็ว่าขายให้ได้
เขาจะกินตับมัน
เออขายโอ้ขาย
ขายให้พอได้ขายหมูนี่
แบ่งกันกับหมอสินนะสิ
แม่หมูก็ได้กินหมูนั่นแหละหมูได้กินหมู
จี้เนี่ยเยอะเติบเว้ย
ซีมึงดูมา
จี้เนี่ยเยอะเติบบ่
เฮ้ยซอยดูประมาณชิมมึงดู
อันโล
ซอยก่อนลองชิมมึงดูประมาณ
เอาซีไหม
ตุยเพชื่อเราแจ่วไปอยู่
เจ็บเพบ่
มึงจำเลยเนาะ
จับเจ็บเพมาบ่
เจ็บตับ
เฮ้ยมา
เอาอันครบเพิ่นซะ
ซีมึงละโมนะ
อืมยังได
ยังแต่มีเฮอเธอกับหลานบ่
เออยังเอาบ่ผู้ไทยอยู่นะ
ยังอะ ของเขานอนไห้ครับ ปู่ผู้ไทย
ไม่มีเพื่อเลย
นอนหายก็ไอ้ตู้เย็นมันก็ว่ามา
เอาเฮอครบแล้วยังผู้หนึงนอนไห้มันตกแล้ว
นี่ เสียดายของ
หมายแล้วเธอมันคือเยอะจังมั้ย
พอเลย
ตัวเทิร์กได้
อืม
ตัวเทิร์กหมดได้ง่าย
เข้าใจเลยตัดคลิปไปสามมือเลย
นี่
ปาดชิโร่ตับมันนะหากบ่เห็น
อันน่าตับมันเยอะเยอะตับมันน่าเสียบ่ได้ตับงูตับไปเลยสดๆ
อืม ไป ไปกินมันนี่
มันสิคือ
เขาโม่เมาแต่โทรศัพท์พวกนั้นนะ
ไปก็มันแกนนี่แล้วไปเนาะ
จักยิบแล้วแหลมเลย
ไปพูด
โอ้
ชิโร่เอาตามมาดูบ้าง
อยู่มันจะตายแล้วบ้างงั้น
เสือ
อ้อนลาวนะ
นี่
พอยิ่งตั้ง
อะ
โอ้ย
มันมาถึงสอง
ยิ้มดู
อืม
คำไหม
เอาลองจูดูดิ
ไปไป
โตตายครับ
นี่ขอตับมัน
โอ้คนขนาดเนาะ
แข็งแล้วมันพูดเออ
เมื่อไร
เอาไปกินข้าว
เอากินไหม
กินเดี๋ยวว่ามัน
นำกันบ่
บอ
เอาไปพี่เด้อซะ
มาเบิ้ง
มาเบิ่งกันสิวะ
เบิ่งดูวะขมเหลือ
เฮ้ยมา เฮ้ยมากินกระจับกล้องเฮ้ย
เดี๋ยวเอามาเออสิบอนเอ็ดไปเด้อ
มาทุกคนกินข้าวน้ำกัน โอ้สโมกอะซีมึงครั้งแรกบ่นี่นะ
อืมพอมอดใช้ข้ามไปก็ล่องล่องเข้ากัน
โอ้ครั้งเวงล่ะบ่ไล่เลย
แซ่บ
หนังยาบอยู่บ่
ยำนะ
หยามาแล้วค่ะ
กินกับฟาดซิก็
มาภาษีเห็ดเนาะ
หมดเทอปิงโอ้ยตอยตอยพักสลัดกรอบไปบอกมากัด
อยู่ชิเดอร์
มีอะ
หมดละ
มืดแล้วเฮากินต้มมี่
บ่แม่นหยาบเดี๋ยวมันเหนียวเฮ้ยหนังมัน
อืม
หยาบความเหนียวหน่อย
มาแบ่งให้ทีมงานเนี่ยซีฟู้ดทุกคนนะพอได้ผู้ละโคเท่านึง
เจ็บตาเด้
ที่เดินนกก่อนมันยังมาฉันบอก
พอดีหมด
นกเหรอ
เอาอะไรนก
ลืมบ่
ลืมแล้วด่านเสียดายนกเด้อ
นกเหรอ
นะตาม
ตกนกไปสั่งกับปั้นนี่ตุยมาเราคนแล้วเลย
ดื่มยำบ่ฮะ
ไอ้สิบมาแล้วจะไปถูกมันเอา
อืม มากัน
นอนกัน
เอาอีกเหรอ
เสียดายเนาะปิ้งแค่
ไปมือเฮาขึ้นมือเฮาขึ้น
อ๋อหนาว
นอนเถอะ
คำอื่นจะท่านได้กินต้องเชื้อทำมาแต่กูจานเขาขึ้น
เออมันเลยยั่งเหรอแล้วก็เอาก้อน
เพื่อบ่เฮาได้พอดีเพื่อบ่ค่อยไปด่านดี
สมอน
เขา
มัน
เขาจะเข้าไปเอาไหมคือ
ไปนั้นนะใช่ไหม
นี่คือหอเนาะหนังมันกรอบครับเหรอ
เตลี่ เป็นเตลี่
อืมกินได้แล้วทุกคนแต่ด่านก็เอาติมักแล้วมากินอื้อแจ่วตับวันนี้นะเป็นแจ่วมันนั้นแจ่วคิดร่อนแจ่วมาเล่นมีอีกครับ
แต่เอา มาเล่นก็คือเอามาเล่นดีพันเอามาเล่นชูของหอด่านพันเละนะอันนี้บอท่านชูคักแล้วนะ
มันเลือกคักแล้วชั่วโมงเนาะ
เอาสองสามข้ามกับอิ่มแล้ว
จะเลือกตัวแห้งๆนะนะ
หนังมันกรอบพักเลยหนังมันนะยาบสมมติพื้น
ย่างไอ้คุณอะไรนี่
นะฮะ อืม
พอแล้วไหมเฮ้ย
ย่างแฮมหนังมันนะกรอบกรอบกรอบเนี่ย
อืมฮะคอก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 
คือเคยกินแต่เก้านะ
ขาโคตรนะ
ส่วนมันซีนเอสนั้นน่ะกินโบเอสอืม
พักไว้เสียพีมัน
ว่ามันสิ้นหลายเลย
ครับ
นะครับ
ผ่านนะ
เพปะ
นี่มา
ขาสั่ง
เอาเอาเพลงหนึ่ง
กับชิ้นข้อมัน
ปลามันเข้าวะ
หมดจุกเลย
อืมมาทอดข้างบึงอืม
มาก่อน
มาเอากินก้อยกระป๋อมน้ำแม่ผัดท่ากินกัน
ทำใช่
อันนี้น้ำมัน
ฮะ
มะม่อนเหรอมะม่อนเหรอ
ก้อยกระป๋อมบ่บ่ได้ขายดีเลยเนาะ
งั้น งั้นมาทอดประจำเธอโอ้ยเอาจะมาทอดรักเอาผู้เดียว
เอาก็สแอนเอาก้อยแล้วเหรอ
โล
ขมหูมัน
มึงมันยางกลางเดิน
หรือหรือเฮ้ยหรือเรื่องวะ
ของ สายบางอย่างยาวแล้วมันจะว่าอลุ่มอลุ่มมันตามกลางเดินท่านะมันเป็นมันบ่มีเดินห้อง กัดก็กัดบ่ได้สายเล็กท่มโหม
เฮ้ยจังด่างเฮ้ย
แมวนะ
ฮะ
ห้าล้าง
อืม
มันไปซื้อโมงน้ำตะอ่อนนี่ออกไปเอ็ดนี่ทางด่านตะบุบัดนี้นะ
เห็นแต่ดังอยู่ห้วยนะเห็นนะหาบ่ทื่อดังนั้นนะอยู่ห้วยนะ
เห็นห้อยเห็นห้อยเห็น
โยนยังนะครับไปห้ามให้
เธอไงจะมาเห็นว่าตัวตัดมันตันไหม
โม มีเห็นบ่หลังนั้น คือตันไม้นะ
อืมเออ
บ่เห็นบ่เออแสแสดงว่าตัวเห็นลางผู้ชูบ่ผ้าแล้วมันจังหลานลางหนึงนะ
อืม อยู่เลย หมดเลย
คันชูบ่ผ้าแล้วเม่นผ้าของคอยห้อยเม่นมันหมุนอยู่แถวนั้นนะ
เข้าไปไปผืนเขาเห็นตะมกต่อไม้นะเห็นนะกำลังเลยละแล้วก็เห็นนะเนี่ยก็อยู่เฮ้ย
เฮ้ยมึงกินเป็ดมึงกินกินต่ำเฮ้ย
อืมนั่นเหรอ
อืมตามพื้นป่ามันเอ็ดมาเออบ่ทอนเมื่อยล่ะ
มือ
แสกก่อน
โอ้มานอนพุยละบ่ทอนนะ
อาบน้ำแล้วแล้ว อาบน้ำแล้ว
อ๋อต้องแสกก็มาแล้วถอน
เป็นลึกเสียซะ
อาบน้ำแล้วเลยโอ้ยบอ
โอ้เสาแอกับบ่ทอนนี่
มืออื่นกระท่าสาวแอมาปั้นมั่นเลยมืออื่น
โถเอาไปไหนล่ะ
มาเด้อ
โถเพราะว่านี่ชื่อเที่ยวมือตะพูนบ่ทอนนี่เนาะ
บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเลย
มีคือบ่มอนจริงนี่บ่มอนเสือบ่อยู่มือเลย
นอกเรื่องตัวเอง โอเคโอเคเลย
นอนผีว่ะโซนนอนผีนะ
น้องเมย์ เมย์ผู้เจ้าอยู่พี่อยู่จะเมื่อยพ่อ
เอาชั่วโมงขึ้นไปกินให้มื้อนี่นะ
บ่ได้แดงกระลาดนะ
บ่กินบ่เอามัมซิซะ
โอ้ งอได้ไปลึกแค่นี้เลยมือสาวแล้วฮอนเลย
งอหนาวเด้
อืมอืมหมดอืมหก
ที่เราจะใส่ชื่อมัน
อื้อหื
เด้เอาไปเตือนเลย
อได้ปะ
เฮ็ดคักได้บ่